สวัสดีกันก่อน เลยก็หลังจากหายไปนานเนาะ ไม่ได้ลงคลิปเยอะเลย อ่ะ วันนี้เราก็มาเปลี่ยนเกมกันบ้าง ตอนนั้นเป็นเกม Minecraft ลงไปแล้ว3 part เราก็จะมีเรื่องมาแจ้งก็คือว่า เรารีวิวกันไปที่มันยังไม่จบอะนะ เผอิญว่ามันเกิดปัญหาแล้ว แอปมันใช้ไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนเกมมาเป็นเกม Pixel กันนะคะ วันนี้อยู่กันในเกม Pixel กันนะคะ ก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว เห็นว่าไม่ได้ลงคลิปมานาน ก็เลยคิดว่าจะลงคลิป ถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ โอเค นี่ ใช้ตอนนี้ถึงเวล5กว่าละ ใช้เป็นตัวนี้ งั้นก็ตามนี้ โอเค เราเข้าไปเล่นกันเลย นี่ด่านเนี้ย คิดว่าเล่นง่ายสุดละ แต่เพลินใช้ของไปหมดแล้วเนาะ ก็ต้องขอโทษด้วย ไม่ได้อัดเลยอะ่ะ อันนี้ก็คงเล่นได้สักพักหนึ่ง เป็นสีอะไรดี สีแดงก็ได้ เนี่ยสถิติกันฆ่าเนี่ยฆ่าไปที ตอนนี้เราเป็นสีแดงนะ ดูได้จากข้างบนเนี่ย สัญลักษณ์ที่มันขึ้นสีเข้มให้เราดู แสดงว่านั่นแหละสีที่เราเป็นอยู่ อ้าว มา เราเป็นสีฟ้าละกัน เราจะสลับกันนะ เป็นสีฟ้าสีแดง สีฟ้าสีแดง เราจะไม่เลือกว่าจะอยู่สีไหนเลย ดีทั้งสองสีเลย คิดว่านะ คิดว่ามันดีทั้งสองสีเลย อ่ะ อัดคลิปนี้เสร็จก็จะแบบว่าลงเลยไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้น ตอนนี้กำลังเก็บซื้อคอมใหม่อยู่เนาะ คอมเก่ามันไม่ค่อยดีมันแหลก อ่ะ ลืมแจ้งอีกอันนึง อันแหลกอะไอตรงเกม Minecraft อะก็ไม่รู้เพราะอะไรแต่เล่นอะมันลื่นมากเลยนะ แต่ถ้าเกิดอันนี้กระตุกก็ต้องขอโทษด้วย โอ้ยโอ้ยอันนี้แหลกจริงๆ อ่ะ หายละ คือว่าเราต้องฆ่าสีแดงแล้วดู ตอนนี้เวลาเหลือแค่2 นาที เฮ้ย น่าจะแพ้อีกเหมือนเดิม เดี๋ยวนะ หาคนก่อน มันชอบมาอยู่แถวนั้นเห็นไหม แต่ถ้าเกิดว่ามันจะเล็งยากขึ้น เดี๋ยวมองหาสีแดงก่อน สีน้ำเงินนี่ล่องลอยมากเลย นับว่าหน้าตาไม่ หาละ ไม่เจอเลยโอ้ยโดนยิงโดนยิง ตัวไหนยิงวะ โอ้ตาย โอ้โห ตาย เล่นใช้มาเลยเหรอ นี่ช่วยเอามีดแทง ช่วยเอามีดแทงช่วยเอามีดแทงเราอาจจะไม่ได้เราแค่ช่วยให้มันเลื่อนรถก็พอ โอ้ยต้องการกล่องพยาบาลมีไหม โอ้ ตายก่อน ถ้าเกิดแบบว่าเสียงขาดหายไปตอนไหนก็ขอโทษด้วยนะ เพราะ ตั้งใจเล่นเกิน หลังจากงาน TGS ที่ผ่านมาไม่ได้ไปเลยอยากไปเหมือนกันนะไม่ว่าง แล้วก็ ไม่มีใครพาไปด้วย จะขึ้นเครื่องบินไปก็กาไรอยู่ มาเรามาเป็นสีแดงนะตาเนี้ย ว่าเลือกเป็นสีแดงไปเลยเนี่ยสีไหนเก่งกว่าอยู่สีนั้น ตอนนี้เก็บเงินก่อน ให้เพื่อนเราบู๊ก่อน ส่วนมากเราจะเก็บใส่ sniper นะใช้ปืนระเบิดนะมาตรงนี้ ถ้าเกิดใครเล่นนะ นี่เราขึ้นมาดอกไม้สีแดงแล้วก็วางอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวจะมีอะไรให้ดู นี่เราจะขึ้นมาบนหลังไม้นี้กระโดดไปตรงหางมัน ก็ไต่ขึ้นไป ชึบชึบชึบอ่ะ เข้าไปใน shop แล้วกดเข้าไปที่ตัวก็จะเปลี่ยนตัวได้ เดี๋ยวนะ เพื่อไม่ให้มันเด่น มนุษย์ทรายฮะ ดูสีแดงไม่ยังโหดอะ แล้วเฮ้ยแม่งความเกรียนอะ โคตรโหดอะ เสียเงินแม่งสู้ไม่ได้ เราอยู่อันดับที่5ทีม ค่าได้0แน่นอนอยู่แล้วค่าได้0หาก่อนมันอยู่ไหน ล็อกหล่อยมากเลยเราอะ เจอมาแล้ว โอ้อย่าหนีสิ ฉันขอฆ่าสักตัวก็ดีเถอะ เฮ้ย มันได้3แล้วว่ะ เชด เราฆ่าสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี่ไงฟัง ไม่เป็นไร เราก็ยังช่วยเพื่อนยิง ให้เลือดมันลดก็แล้วให้เพื่อนต่อก็ยังได้อยู่ และ มา มันอาจจะมีตัวมาเกิด เฮ้ย แถวๆนั้น เหมือนว่าเห็นเราชัวร์เลย ขึ้นหลังม้าก่อนเพราะปีกม้าก็ยังช่วยเราบังได้ นี่เป็นน่าจะเป็นม้ายูนิคอร์น เดี๋ยวนะ นี่ไงมันอยู่ตรงน้ำเห็นไหม ก็อย่าขึ้นดิวะ เชด แกอยู่นิ่งๆได้ไหม ใช่หน่อย โอ้ ตอนนี้เรา22อะ ทำไมไม่ได้ เราไม่ได้ฆ่า ตอนนี้เราจะเป็นสาย ดู โอ้ย โอ้ มันมีหุ่นยนต์อะ เราใช้ไปหมดแล้วดูต้องซื้อเพชรแล้วอะ มันจะมีให้หุ่นยนต์น่าจะมีอยู่ เยอะอยู่ มีให้4มั้ง หุ่นยนต์ น่า นี่ยิงหัว ยิงหัวยิงหัว ขึ้นไปบนต้นไม้ โอ๊ยโอ๊ย แข่งกันตาย ตายตายตาย ห้องนี้รู้สึกว่าจะตั้งไว้3ปีนะ อ่ะ ถ้าเบื่อแบบนี้เดี๋ยวจบห้องนี้เราเดี๋ยวลอง เข้าไปห้องอื่นบ้าง ตอนแรกแต่ก่อนอะมัน แล้วหลังๆมันไม่ค่อยฮิตแล้ว อีกครั้งหนึ่ง เป็นแบบ Minecraft บางคนฮิต Minecraft เนาะ ก็เลยอยากแบบว่าเกมยิงปืน Minecraft อะไรเงี้ย จะได้เล่นกันเยอะๆ ดูแล้ว subscribe ด้วยกัน เยอะๆ ดูลืม subscribe กันด้วยนะไลค์ด้วย subscribe ด้วย อย่า กด dislike เลยเถอะ ขอร้องเพราะเพิ่งเริ่มทำเนี่ย ก็เสียใจ dislike อะ ได้ไลค์2 dislike 1อย่างเงี้ย แต่ subscribe แค่คนเดียว แต่ subscribe แต่ subscribe มีแค่คนเดียว ก็ค่อนข้างที่จะไม่ดีใจเลยอะ เสียใจแต่ก็ยังดียังกดไลค์นะคะ ไลค์เยอะๆก็ดี ดูกันเยอะๆอะ ทำไงถึงคนจะรู้ได้ว่าเรามีช่องเนี้ย มันมีช่องนี้อยู่ ทำไมคนเขาไม่นิยม subscribe โอ้ยโอ้ย ไล่ค่ายตัวนี้ก่อน จะจบใหม่แล้วอีก2 วิ โอเค ตามสัญญาออก ในตอนนี้มันก็จะมีด่านอัปเดตมาก็ เป็นด่านเนี้ย เดี๋ยวนะ เป็นด่านนี้ เล่นด่านไหนดีมาเรามาเล่นด่านนี้ เป็นสีแดงก็แล้วกัน เดี๋ยวจะบอกข้อดีการเป็นสีแดงให้ดู มันก็ไม่ใช่ข้อดีอ่ะ โอ้สีแดงเต็ม ไปช่วยสีฟ้าก็ได้นะ ไอ้สีแดงบ้า อ้าวไล่มันลงไป นี่ยิงมัน แผนของเราปืนระเบิดนะ ยิงเราขึ้นไปบนหลังคา กดไปที่ช็อป เปลี่ยนตัว เดี๋ยวนะมันซื้อได้ มันไม่ให้เหรอหรือว่าเป็นบั๊กของเครื่องเรา ถ้างั้นแสดงว่าต้องใช้ตัวนี้ แต่20หรอเก็บเงินไว้ดีกว่าไอ้พวกที่เสียเงินนะ ใช้ตัวนี้ อ่ะขอเลื่อนที่อัดไปไว้ข้างเลือดนะ ตรงนี้ เอาไว้ได้แต่ด้านข้าง โอเค ตาต่อไปเราจะเป็นสีแดงนะ บอกไว้ก่อนเลย ไม่รู้ยังไงชอบเป็นสีแดง มากกว่า แล้วให้เพื่อนไปยิงต่อเอง โอ๊ย โอ้โอ้ยหนีหนี หนีหนี เออทันต้นมะพร้าว กำลังโอ้โอ้เดี๋ยวไปเก็บ ร่วงอะ โอ้เลยสี่นัดไม่น่ารอดอะ ต้องปืนนี้ละ โอ้โอ้ โอเค ขอบคุณเพื่อนที่ช่วยยิง โอเค ถ้าเกิดเล่นด่านนี้จบก็ต้อง ลาไปก่อนเนาะ วันนี้รีบๆหน่อย โอ้ย โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บลูกกระสุนก่อน เก็บใส่ปืนเนี้ย น่าจะเป็น ห้องแถวๆนั้นน่าจะเป็นฝั่งนู้นน่าเป็นห้องนะ ถ้าเกิดมี อ๋อนี่เรา แกจะยิงทำไมเพื่อนกันหนู ชึบมางี้หลบ โอ้โอ้ไม่ต้องเล็งเลยอะ ใครยิงปืนระเบิด โอ้โห ลอยครับ ช่วงนี้ลอยฟ้าเลย คะแนนสูสีนะ ถ้าเกิดสู้เราต้องค่าย3โอ้ได้16กับ12อะ ไม่ค่อยจะสู้ได้ละ โอเค ยิงอีกนัดหนึ่ง เยี่ยม โอ้แลกกัน14กับ17ได้อยู่ได้อยู่ หลบ ได้ละ ปั๊บเล็งเล็งหัวปังหนึ่งนัด หลบละมันเริ่มระแวงละแล้วก็มันก็วิ่งมาตรง ที่ดักควายแล้วเราก็ตาย โอ้ไอ้นั่นจริงบูบนต้นไม้อะ โอ้อย่างนี้มันไม่ทันใจว่าย โอ้มีแม็กหน่อย โอ้ เล่นปืนระเบิดเลย โอ้ตกน้ำตาย โอ้เฮ้ย19เท่ากันแล้วเว้ย โอเคสีสวยนะ เล็งเล็ง ชึบ คอยหลบพยายามอย่าตายนะเพื่อน เดี๋ยวดูก่อน ไอ้สีแดงมันอยู่ไหนเราให้ได้ มาไม่เหรอ ปั๊บไปบุกเลยเย่ฝั่งเราได้20แล้ว นี่แทง แทง แทง ได้21แล้วมันจะหักมุมไหม มีดครับเราใช้มีด รอไอ้ตัวตรงเนี้ย ฝึกไว้ฝึกไว้ มาขึ้นบอกด้วยนะตายเพราะใครฆ่า นี่ เก็บ ให้หวังดี โอ้ ใครอย่าเพิ่งตายนะ เยี่ยมไอ้นั่นกำลังมายิงเราพอดี โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยกันนะคะซับเยอะๆนะอย่ากดไลค์นะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณ